Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมคะท่านชื่นชอบข่าวไหนในวันนี้ส่งมาได้เลยที่ Facebook Fanpage Hotline Thailand เพื่อร่วมสนุกรับรางวัลบัตรสมาชิก V Fitness กันค่ะ ช่วงแรกวันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่บรรยากาศคอนเสิร์ต Music for Giving เพราะการให้คือความสุข โดยมีศิลปินชื่อดังมากมายมาร่วมสร้างความสุขและรอยยิ้มให้ค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย ไฮลักซ์รีโว บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ถึงจะเป็นแค่คอนเสิร์ตเล็กๆ แต่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะสำหรับคอนเสิร์ตการกุศล Music for Giving เปิดใจปัน เพราะการให้คือความสุขครั้งที่ สอง ซึ่งจัดขึ้นโดยเมศิลาชวกิจการหรือเม เอ เอฟ สิบเอ็ด ที่ได้เล็งเห็นคำว่าให้ต้องเป็นการให้ที่มีความสุข โดยใช้ดนตรีเป็นสื่อนำในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคต่างๆ ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เมย์ก็เคยใช้ดนตรีหาเงินรักษาแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งจนหายแล้ว งานนี้เมย์ก็สานฝันต่อในการหารายได้ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง จึงได้ชวนพี่น้องในวงการดนตรีไม่สังกัดค่าย มาร่วมด้วยช่วยกันมอบความสุขให้แฟนเพลง ผ่านเสียงดนตรี รวมถึงผู้ร่วมสนับสนุนจัดคอนเสิร์ตมาร่วมพูดคุยถึงโครงการต่างๆ ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันก่อน เพราะคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ รายได้จากการที่ทุกคนมาร่วมกันบริจาค ก็จะถูกนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง โรคไตและโรคหัวใจให้กับโรงพยาบาลศิริราช ศิริราชมูลนิธิเพื่อผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลวชิระพยาบาล
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเพราะว่าการที่จะรวมรวมตัวศิลปินวงใหญ่ๆมาได้นี่คือต้องใช้พละกำลังมากๆเพราะว่าต้องต้องขอความร่วมมือมากๆแล้วเขาก็แบบจิตใจดีมากครับผมมาช่วยเหลืองานครับรู้สึกขอบคุณมากๆนะครับ
สำหรับศิลปินที่มาช่วยสร้างความสุขความบันเทิงก็มีทั้งศิลปินรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ค่ะ อาทิน้องๆจากวงอารามนาย ศิลปินหนุ่มไฟแรงโชว์ร้องเพลงสไตล์อะแคปเปร่าไม่ต้องมีดนตรีมากก็เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆได้แล้วล่ะค่ะ ต่อกันด้วยสามหนุ่มสามสไตล์จากเวที เอ เอฟ อย่างแม็กปูนและเมย์ เอ เอฟ สิบเอ็ด งานนี้บอกเลยค่ะว่าหนุ่มเมย์ดีใจสุดๆที่เพื่อนๆจากบ้าน เอ เอฟ มาช่วยงานกันมากมาย ต่อกันด้วยแม็กและนักร้องสาวมุก เอ เอฟ สิบเอ็ด ที่เขาว่าเป็นคู่จิ้นกันอีกคู่ค่ะ จากนั้นก็ถึงคิวของรุ่นพี่ศิลปินอย่างวงเพลงกลาวที่ขอเอาใจแฟนๆขนเพลงฮิตตลอดกาลมาฝากกันหลายต่อหลายเพลงเลยล่ะค่ะ และคนนี้ก็กำลังมาแรงหนุ่มเมฆจิรกิจจากซีรีส์เรื่องดังช่องแกรมมี่ก็มาร่วมสร้างความสุขกันในงานนี้ด้วยเช่นกันค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะร่วมสมทบเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยก็สามารถบริจาคกันได้เพิ่มเติมที่โรงพยาบาลศิริราช ศิริราชมูลนิธิ และโรงพยาบาลวชิระพยาบาลได้เลยค่ะ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
และช่วงนี้ได้เวลาไปติดตามภารกิจของเหล่าทหารหาญในช่วงสีสันแห่งกองทัพค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย Toyota Corolla Altis So Excited ช่วงนี้เราไปชมพิธีส่งกำลังพลไปปฏิบัติหน้าที่ในกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า ที่ลานจอดท่าอากาศยานทหารที่ สอง กองบิน หก กองทัพอากาศดอนเมืองค่ะ ในงานได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่ไปร่วมส่งและให้กำลังใจ โดยเริ่มที่การตรวจแถวรับความเคารพจากกำลังพลที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศได้มอบพวงมาลัยให้กับตัวแทนกองกำลังพลทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า อาทิ นาวาอากาศเอก เอกนิตชัยสาร ผู้บังคับการกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า นาวาอากาศเอก วัฒนาอ้นอารี รองผู้บังคับการกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า นาวาอากาศเอก เอกอมฤตกนกแก้ว รองผู้บังคับการกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า และนาวาอากาศเอกสุทธิพงษ์วงศ์สวัสดิ์ เสนาธิการกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า หลังจากนั้นพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า ณ สำนักงานศูนย์ติดตามและสั่งการเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ส่วนกองทัพอากาศร่วมกับหน่วยบัญชาการอากาศโยธินค่ะ สำหรับภารกิจของกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า เป็นหน่วยดำเนินกลยุทธ์ในการใช้กำลังทางอากาศและทางภาคพื้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นเขตสนามบินบ่อทองจังหวัดปัตตานี และผนึกกำลังสนับสนุนกับหน่วยงานในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในการป้องกันและหยุดยั้งภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ รวมถึงการปฏิบัติอื่นๆเมื่อสั่ง หรือเมื่อได้รับการร้องขอ อีกทั้งการพัฒนาและส่งเสริมให้เกิดสันติภาพอย่างยั่งยืนตลอดไป
Hotline Thailand Hotline Thailand.
และช่วงนี้ความเคลื่อนไหวในวงการกีฬามีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปติดตามกันในช่วง Sport Hotline ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ช่วงนี้เราไปชมบรรยากาศการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล EX-MBA-KU ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อสังคม โดยจะนำรายได้จากการแข่งขันส่วนหนึ่งมอบให้สาธารณกุศล และในการดำเนินกิจกรรมของสมาคม อีกทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ และเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันของโครงการโดยในช่วงพิธีเปิดได้รับเกียรติจากคุณกฤษ สุจาเร อุปนายกสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยนายสมพร ลิ้มรัตนกุลชัย นิสิตเก่า EX-MBA-KU รุ่นที่ สิบสี่ ในฐานะประธานจัดการแข่งขัน และนายชูเกียรติ ดุลยโกเมศ อดีตนายกสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นการแข่งขันชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิโรจน์ อิ่มพิทักษ์ นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แบ่งการแข่งขันออกเป็นประเภทบุคคลและประเภททีม ใช้กฎกติการะบบคู่สไตรค์ คี่สแปร์ แข่งขันท่านละ สาม เกม นับคะแนนรวมสูงสุดตามลำดับ บรรยากาศการแข่งขันก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานและเป็นกันเองค่ะ ส่วนผลการแข่งขันปรากฏว่าในประเภททีมชนะเลิศได้แก่ทีม เอ็กซ์ สิบเก้า คุณโจ คะแนนรวม สองพันแปดสิบหก คะแนน รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม เอ็กซ์ สิบเก้า คุณกุย คะแนนรวม สองพันเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน และรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีม เอ เทค คะแนนรวม สองพันสี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ ส่วนผลการแข่งขันประเภทบุคคลชายชนะเลิศได้แก่คุณพิษณุฉิมมาลี คะแนนรวม หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่คุณฐานุเปี่ยมมงคลชัย คะแนนรวม หกร้อยห้าสิบห้า คะแนน รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่คุณชวโรจน์สันตินานาเลิศ คะแนนรวม หกร้อยสี่สิบเก้า คะแนน และผลการแข่งขันประเภทบุคคลหญิงชนะเลิศได้แก่คุณชนิสาเอื้อชัยชาญ คะแนนรวม เจ็ดร้อยสามสิบแปด คะแนน รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คุณพิมพ์สิริอัศวินใจเพชร คะแนนรวม เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน และรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่คุณมน คะแนนรวม เจ็ดร้อยสอง คะแนนค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราก็มีวัตถุประสงค์ใน แง่ของเพื่อ นำรายได้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยครับไป สนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลนะครับส่วนวัตถุประสงค์ข้อต่อไปนะครับเราก็เพื่อ สร้างเสริมนะครับความสามัคคีนะครับแล้วก็ มีการพบปะสังสรรค์ระหว่างนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันของสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับ
ยังคงเดินหน้าเปิดตลาดสร้างความยิ่งใหญ่ในวงการกีฬาระดับสากลอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดร่วมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมฟุตบอลชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษที่มีคนไทยเป็นเจ้าของทีม ได้จัดงานแถลงข่าวการต่อสัญญาเป็น Global Partner ระหว่างสององค์กรสัญชาติไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในวงการฟุตบอลระดับโลก ซึ่งงานแถลงข่าวครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่ King Power ซอยรางน้ำ โดยมีคุณภูริศ ภิรมย์ภักดีกรรมการผู้จัดการบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด คุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภารองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ร่วมกันชี้แจงรายละเอียดของการจับมือเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นต่อเนื่องกันมาหลายปีให้สื่อมวลชนได้รับทราบโดยสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เป็นทีมฟุตบอลทีมที่ สี่ แล้วที่สิงห์คอร์ปอเรชั่นได้เข้าไปให้การสนับสนุนก็นับเป็นอีกก้าวสำคัญของแบรนด์จากประเทศไทยค่ะ นอกจากนี้ทั้งเลสเตอร์ซิตี้และสิงห์คอร์ปอเรชั่นยังได้จัดโครงการ Fox Hunt เพื่อส่งเยาวชนจากประเทศไทยไปฝึกฟุตบอลและเรียนหนังสือที่ประเทศอังกฤษเพื่ออนาคตวงการฟุตบอลบ้านเรา อาจจะมีนักเตะสัญชาติไทยได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นไปได้ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มซื้อทีมนะครับทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นก็ร่วมมือกับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้จนถึงวันที่เราต่อสัญญากันใหม่เนี่ยผมมองเห็นถึงว่าคนไทยด้วยกันช่วยกันเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ ดีแล้วก็มองว่า เป็นการจับมือที่ที่ที่ดีมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆครับ
ในทีมที่เรามองว่าเป็นทีมที่มี potential ที่จะเติบโตต่อไป ผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วที่ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกได้นะครับ อย่างที่บอกอย่างที่ต๊อบก็บอกว่ามันมีแค่ ยี่สิบ ทีมเท่านั้นนะครับและหนึ่งในนั้นเป็นทีมคนไทย เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะสนับสนุนทีมนี้นะครับ
ขอเชิญชวนร่วมกิจกรรมคนไทยรักพ่อ โดยส่งภาพถ่ายความประทับใจคู่คุณกับคุณพ่อมาที่ Facebook Fanpage Hotline Thailand หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Fanpage Hotline Thailand ค่ะ เพื่อร่วมสนุกรับรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ Auto Lock Gear บัตรกำนัลที่พักเกาะช้างรีสอร์ทแอนด์สปาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง